ที่ประเทศจีนนะ มีชายคนหนึ่งวัยกลางคน ชื่อเฉินซี ทุกวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์เนี่ย แกจะไป อยู่ประจำ บนสะพาน ข้ามแม่น้ำแยงซี ใกล้ๆเมืองนานจิง ซึ่งเป็นสะพานใหม่ที่ สูงมากแล้วก็ยาว ที่จริงยอดเป็นสะพานใหม่ก็ไม่เชิงนะเพราะสร้างมา สี่สิบกว่าปีแล้ว แกไปที่นั่นเนี่ยตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แกไปทำอะไรนะแกไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นรปภ.เป็นแค่ประชาชนเต็มขั้น แต่เพียงแค่แกไปอยู่บนสะพานเนี่ยนะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายี่สิบปี แกสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึงห้าร้อยคน ไม่น้อยเลยนะ คนเรานี่ถ้าช่วยชีวิตคนได้คนเดียวนี่ก็ถือว่า เป็นชีวิตที่ประเสริฐแล้ว แกไม่มีปืนไม่มี อาวุธใดๆนะ สิ่งที่มีคือน้ำใจ เวลาแกเห็น ใครก็ตามหญิงหรือชาย หนุ่มหรือแก่ สาวหรือชราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็หนุ่มๆนั่นแหละสาวๆยืนอยู่บนลำพัง ยืนลำพังอยู่บนสะพานเนี่ยแกจะเดินเข้าไปหา และแกก็จะถาม ว่า มีเรื่องทุกข์ใจอะไรไหม บอกหน่อยได้ไหม แค่นี้แหละนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเล่าให้ฟังพรั่งพรูออกมา ส่วนใหญ่ก็หรือแทบทั้งหมดก็เป็นเรื่องความทุกข์ รวมทั้งความท้อแท้สิ้นหวัง แล้วเฉินซีแกก็จะบอกว่าเนี่ยลองหาทางอื่นดีกว่านะ ขอให้กำลังใจ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าแทบทุกคนที่ ยืนอยู่บนสะพานเนี่ย เขาต้องการฆ่าตัวตาย มีความทุกข์มาก ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ทุกข์เพราะหิวไม่ใช่ทุกข์เพราะป่วย แต่ทุกข์เพราะมีปัญหา งานการบ้างละความสัมพันธ์บ้างละ หรือบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้า พอแก มา นั่งฟังหรือยืนฟังคนที่เล่าเนี่ย มันช่วยระบายความทุกข์ ของ คนเหล่านั้นออกไปจากใจได้เยอะเลย และบ่อยครั้งเฉินซีก็จะตบท้ายว่าเนี่ยอย่ายอมแพ้นะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ในโลกนี้ คุณยังมีอีกหลายคนนะ ที่ห่วงคุณ อย่างน้อยเนี่ยก็มีเฉินซีคนหนึ่งแล้ว บอกว่าแกสามารถช่วยทำให้คนเนี่ย ไม่น้อยกว่าห้าร้อยคนเนี่ย เปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตาย ทำไมแกเลือก ไปที่สะพานแห่งนี้นะ เพราะสะพานแห่งนี้แห่งนี้เนี่ยสร้างมาสี่สิบปีเนี่ย มีคน กระโจนลงมาเพื่อฆ่าตัวตายเนี่ย มากกว่า สองพัน คน หลายคนเนี่ยนะ แม้จะมีเงินมีทอง หรือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าเศรษฐกิจจีนก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามีความทุกข์ใจมากแล้วก็ ส่วนใหญ่เวลามีความทุกข์แล้วเนี่ย ไม่มีใครนะที่จะ หันหน้าที่เขาจะหันหน้า ไปปรึกษาหรือระบายได้ สิ่งที่เฉินซีทำก็ ก็คือเปิดโอกาสเขาได้ระบายความทุกข์ รับฟังเขาโดยไม่ตัดสิน เฉินซีนี่ไม่ได้ห้ามเลยนะบอกอย่าทำอย่าทำอย่างโง่ทำอย่างนั้น แต่แกแนะนำว่าเนี่ยลองหาทางอื่นดูสิ แล้วก็เตือนว่าเนี่ย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะในโลกนี้ ห้าร้อยคนที่เฉินซีช่วยชีวิตได้เนี่ยนะ มันช่วยบรรเทาความทุกข์ของคนอีก ห้าพัน คนได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละคนที่คิด ฆ่าตัวตายเนี่ยถ้าเกิดตายไปเนี่ยก็จะมี ญาติพี่น้องพ่อแม่อาจจะรวมถึงลูกด้วยคนรักด้วย นับสิบ ที่จะเศร้าเสียใจ หลายคนก็สรรเสริญว่าเฉินซีเนี่ย เป็นปาฏิหาริย์ในร่างมนุษย์นะ เพราะว่าช่วยชีวิตคนได้ต้องห้าร้อยคน อะไรทำให้เฉินซีเนี่ย ยอมเสียเวลาเสาร์อาทิตย์ เพื่อไปช่วยชีวิต คนที่สิ้นหวัง เฉินซีบอกว่าเนี่ยตอนที่แกยังหนุ่มเนี่ยนะ แกเคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกัน แต่ก็ มีคนแปลกหน้าไม่รู้จัก มาช่วย ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ ช่วยเตือนสติ ทำให้แกเนี่ยเปลี่ยนใจ และการที่แกตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นการ ตัดสินใจที่ มีความหมายมากกับชีวิตของแก เพราะพอไม่ฆ่าตัวตายแล้วในที่สุดก็พ้นจากความทุกข์นั้นไปได้ เพราะมีทางออก หรือเห็นทางออก แกก็เลยขอบคุณนะชายแปลกหน้าคนนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณเขาอย่างไร ก็เลยตอบแทนบุญคุณด้วยการไปช่วยคนอื่นต่อไป อันนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีความสำนึกในบุญคุณนะ แล้วก็มีวิธีการช่วย มีวิธีการตอบแทนบุญคุณที่น่าสนใจคือ ตอบแทนคนแปลกหน้าที่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ ไปช่วยคนแปลกหน้าคนอื่นๆ ไม่ให้คิดสั้นหรือ คิดทำอย่างเดียวกับที่ตัวเองเคยทำ คนอย่างเฉินซีนี่ หาได้ยากนะแต่ว่าต้องมีควรจะมีมากๆในสังคม ไม่ว่าจีนหรือญี่ปุ่นหรือว่าไทยหรือว่าอังกฤษอเมริกาเพราะเดี๋ยวนี้ คนที่ ว้าเหวเหงา เศร้าและรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีใครในโลกนี้มีเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็อายุไม่มากนะยังหนุ่มยังสาวบางคนก็เป็นนักศึกษา แต่ว่าสิ่งที่ ช่วยให้ คนนับเกือบพันเนี่ยหรือว่าครึ่งพันนี้รอดชีวิตมาได้เนี่ย ด้วย ฝีมือของเฉินซีเนี่ย ที่จริงจะเรียกว่าด้วยฝีมือของเฉินซีก็ไม่ได้นะเฉินซีเขามีแต่ ความเมตตามีน้ำใจและเข้าใจคนที่ทุกข์ยาก แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่เฉินซีทำก็คือ กระตุ้นให้ คนที่คิดสั้นเนี่ยมีสติ พอมีสติก็ได้คิด แล้วก็เห็นทางออกว่า มันมีทางออกที่ดีกว่าการ ฆ่าตัวตาย สติเนี่ยมันช่วยชีวิตคนไม่น้อยเลยนะ รวมทั้งเฉินซีด้วยพอได้สติแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนใจ คนเราเวลามีความทุกข์เนี่ยนะมันจมอยู่ในความทุกข์มากนะไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความผิดหวังความท้อแท้ อันนี้เรียกว่าความหลง แล้วเราพอหลงแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงในหัวว่า อย่าอยู่เลย อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ตายดีกว่า ไอ้เสียงเนี่ยเป็นเสียงที่อันตรายมาก แต่ว่ามันแพ้สติ พอมีสติเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้เสียงนี้ก็จะค่อยๆหายไป ไอ้คนทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีสตินะอย่างที่ว่านะ ไอ้การที่จะพ่ายแพ้ต่อเสียงในหัว ที่มันชักชวนให้ทำร้ายตัวเองเนี่ยมันก็จะมีพลังมาก คนเราทุกคนเนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ยถึงจุดหนึ่งมันไม่อยากอยู่นะมันอยากตาย เพราะว่าอยู่ไปก็ ทุกข์เปล่าๆไม่อยู่ดีกว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องมีโมเมนต์นี้ สิ่งที่สำคัญต้องมีนะคือสตินะ สติเนี่ยเรียกว่าเป็นของที่ต้องมีนะ ในจิตใจของผู้คน คนเราถ้าไม่มีสติเนี่ย มันคิดสั้นได้ง่าย หรือไม่ก็ทำร้ายคนอื่นได้ง่ายมาก เดี๋ยวนี้เราบอกว่าของของมันต้องมีเนี่ยก็คือ มือถือแท็บเล็ต ไอโฟน เสื้อผ้าหน้าผมที่เท่ สวดทรงองค์เอวที่สวย เราบอกว่าเนี่ยของมันต้องมีก็คือพวกนี้แหละ ที่จริงไม่ใช่เลยนะ ของที่ต้องมีคือสติ เพราะสติเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย เห็นทางออกของชีวิต ไม่คิดสั้น หรือไม่คิดว่าการจบชีวิตคือทางออกที่ดีที่สุด บางทีมันแค่อารมณ์ชั่ววูบนะ และถ้าเราเนี่ยมีสติ เราก็จะผ่านอารมณ์ชั่ววูบนั้นไปได้ แล้วก็เห็นทางออก แต่ถ้ามีสตินะ แค่อารมณ์ชั่ววูบนี่ก็พาเรา นะ จบชีวิตได้หรือทำร้ายคนอื่น ส่วนใหญ่ก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ถ้ามีสตินะ อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้ มันช่วยทำให้ใจเราเนี่ยอยู่เหนืออารมณ์ชั่ววูบ แล้วสุดท้ายเราก็จะพบทางออก แล้วเมื่อเรา เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะพบว่า ถูกต้องแล้วที่ตัดสินแบบนี้ ตัดสินใจแบบนี้ ขอบคุณทุกอย่างนะที่ทำให้เรา ไม่เลือกจบชีวิตแบบนั้น ไม่พ่ายแพ้ต่อความคิดอารมณ์ชั่ววูบ อันนี้เป็นของต้องมีนะ โดยเฉพาะในยุคนี้ โดยเฉพาะหนุ่มสาวเนี่ย ไอ้ของที่ต้องมีนี่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือไม่ใช่แท็บเล็ต ไม่ใช่รองเท้าไม่ใช่เสื้อผ้าที่สวยงาม แต่คือสติ เพราะมันช่วยชีวิตเราได้ ไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ชั่ววูบชั่วคราว ที่จริงไม่ใช่เฉพาะหนุ่มสาวเราทุกคนเลยนะ เพราะว่ามันต้องมีบางจังหวะบางชีวิตบางช่วงนะที่ต้องเจอความทุกข์ ลูกตาย แฟนทิ้ง ล้มละลาย เสื่อมเสียชื่อเสียง มันอยากตายทั้งนั้นแหละเวลามี ความทุกข์แบบนี้ แต่สติช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ชั่ววูบ และเราก็จะเห็นทางออก และสามารถที่จะมีชีวิตใหม่ เดินหน้าต่อไปได้ อย่างที่ภาษาสมัยใหม่เขาเรียก move on นะ ไปได้